สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้กันนะครับ โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมีทอง และมีความรักที่ดีอย่างที่คุณนั้นปรารถนานะครับ เราจะมาดูดวงชะตาโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีกุมกันก่อนนะครับ ว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจจะขนขวายในการหาเงินหาทองเนี่ยค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะเสียค่าใช้จ่ายไปกับในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาล หรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ บางคนนั้นอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งฟุ้งเฟ้อสิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นเป็นที่พึงพอใจหรือเป็นการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนั่นเองนะครับ แต่อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะเดือนมิถุนายนในช่วงปักหลังนี้เนี่ยคุณจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองอย่างแน่นอน จะมีการหมุนเงินหมุนเวียนเงินค่อนข้างมากในปริมาณที่เยอะที่จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะชุ่มชื่นหัวใจหรือค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการได้เงินได้ทองในช่วงนี้มากเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่คุณนั้นอาจจะต้องรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือเบื่อหน่ายในบางเรื่องบางราว เช่นอาจจะเหนื่อยหน่ายในเรื่องของการทำงานเหนื่อยหน่ายของคนโดยเฉพาะบริวารที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณที่จะทำให้คุณนั้นเหนื่อยหน่ายกับสิ่งที่ทำอยู่ แต่อย่างน้อยที่สุดผลตอบแทนที่ได้รับมาในสิ่งที่ผ่านมา ก็ยังทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความสุขกับผลตอบรับที่ได้มานั่นเองนะครับสำหรับความรักหรือจิตใจของคุณนั้นช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณนั้นมีชีวิตชีวาจิตใจอู้ฟู่มากเป็นพิเศษ ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณเคว้งคว้างหรือว่าอาจจะต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวหรืออาจจะยังอยากอยู่นิ่งๆทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจตัวเองสักเท่าไหร่นะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระจะมีคนเข้ามารับฟังคุณมากขึ้นช่วยเหลือคุณมากขึ้นและคุณจะรู้สึกว่าคุณมีคู่หูใหม่ๆมากขึ้นทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความสดชื่นมีกำลังใจในการทำงานหรือในการหาเงินมากทีเดียวเลยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วชาวลัคนาราศีกุมในช่วงปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานของคุณนั้นอาจจะต้องทำอะไรเยอะนิดนึงหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆมากขึ้นแต่ตัวคุณนั้นก็ยังรับมืออยู่แต่อาจจะเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องของเนื้องานหรือว่าในเรื่องของคนทำงานมากสักหน่อยนึงก็ขอให้คุณนั้นพยายามทำความเข้าใจหรือทำใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้คุณรู้ว่าการงานมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มีอุปสรรคบ้างอาจจะทำให้คุณนั้นเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่หรืออาจจะอยากเปลี่ยนงานก็ขอให้คุณนั้นทำใจเย็นๆเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างอาจจะทำให้คุณนั้นมีกำลังใจมากขึ้นเพราะอย่างน้อยที่สุดการงานที่คุณกำลังทำอยู่นี้หรือสิ่งที่ได้รับมอบหมายในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยจะสร้างผลตอบแทนสร้างเงินกำไรให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องมีความอดทนอดกลั้นหรือค่อนข้างที่จะต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้นั่นเองสำหรับในเรื่องการเงินต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะปักหลังในเดือน มิถุนายนนี้ด้วยว่าคุณมีโอกาสที่จะหมุนเงินหรือได้เงินก้อนได้เงินเป็นกอบเป็นกำอย่างน้อยที่สุดคุณก็มีเงินมีทองที่จะใช้จ่ายใช้สอยหรือช่วยเหลือคนได้อย่างแน่นอนบางคนนั้นอาจจะหวังเงินหรือผลตอบแทนที่ผ่านมาที่ยังเบิกไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้รับเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำช่วงนี้คุณมีโอกาสจังหวะที่ดีๆที่จะมีคนให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือกระทำมาไว้แล้วรวมทั้งคุณจะมีโอกาสที่จะได้โครงการใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆที่จะสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอนอีกทั้งบางคนที่ทำธุรกิจอาจจะมีคู่หูใหม่ๆคู่ค้าใหม่ๆที่จะต่อยอดธุรกิจการงานของคุณให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น สำหรับในเรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะโลกสีชมพูของชาวลัคนาราศีกุมเช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีกุมที่ยังเป็นโสดอยู่นั้นในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเนื้อหอมในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะแต่งตัวสวยมากเป็นพิเศษทำให้คนนั้นไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงมาชอบพอคุณมากคุณจะได้พบเจอหรือทำความรู้จักกับคนใหม่ๆทำให้หัวใจของคุณนั้นพองโตได้ดียิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ควรจะใช้เวลาในการศึกษาให้ดีพออย่ารีบด่วนตัดสินใจอะไรไปอย่างรวดเร็วหรือตามใจตัวเองมากเกินไป สำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วของชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกว่าช่วงจังหวะในช่วงปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมีคู่ที่คอยส่งเสริมเกื้อหนุนเข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างดีรวมทั้งตัวคุณหรือคู่ของคุณนั้นจะเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากเป็นพิเศษถือได้ว่าในช่วงจังหวะนี้ดวงค่อนข้างที่จะส่งเสริมกันทำให้เห็นโอกาสต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวคุณกับคู่ของคุณเองก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนทำให้ช่วงนี้ความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและมีการกระชับความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองและจะทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณนั้นมีกำลังกายกำลังใจที่ดีแล้วก็จะไปต่อยอดทำให้คุณสามารถที่จะทำงานหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัวและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางของเข็มทิศพยากรณ์นะครับ หากคนใดต้องการสนับสนุนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ในทุกช่องทางก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณครับ